ไลฟ์แล้วนะฮะแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปอ่านข้อความเพื่อนก่อน เอ้า เมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ ทุกคนอยากเห็นมากเมื่อกี้เมื่อกี้คืออะไร เมื่อกี้คืออะไรทุกคน เมื่อกี้คืออะไรอ่ะโอ้ ใครแอบเล่นโทรศัพท์ฉัน เฮ้ยใครแอบเล่นโทรศัพท์ฉันวะ เฮ้ย ใครแอบเล่นโทรศัพท์ฉันแล้วไปกดติดตามไอ้นี่วะ แป๊บนึงทุกคนขอ ขอหยุดไลฟ์ อันยองคนที่มาแล้วนะฮะเมื่อกี้ขอหยุดไลฟ์ชั่วคราวนะ อันยองคนที่มาแล้วนะ โอเค ก็มาไลฟ์คุยเล่นนะฮะ ไลฟ์นี้ไม่มีอะไรมากก็แค่มาคุยเล่น อืม ประมาณนั้น เขามีช่องใหม่โอเคฮะคุณสายปาน ทำไม ซื้อโทรศัพท์ใหม่เหรอฮะ โอเคนะฮะ อ้าวไปไหนหมดละ เอาเดี๋ยวคนดูหาย ยังไม่ได้ทำอะไรเลยคนดูหาย แป๊บนึงแป๊บนึง คนดูก็ไม่หายนี่ว่าทำไมในนี้คนดูหาย ทุกคน ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ใช่ไหมสายปานสายปาน ยังอยู่ใช่ไหม ยังอยู่ใช่ไหมวันนี้จะมาไลฟ์มินิเวิลด์กัน ใครอยากเล่นด้วย add มาได้ที่เอ่อ ไอ ดี นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการ พิมพ์ไปให้นะ อ่า ไปไหนกันนู่นนะ นะครับ คนดู ไม่เห็น อ่า อย่าบอกนะว่าเป็นโทรศัพท์ อ่ะ อันยอง เราจะใช้วิธีการพูดว่าอันยอง ไม่เป็นไร เงียบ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  เออ ขึ้นไป โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ไลฟ์มินิเวิร์นะฮะ รอสักแป๊บหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวระหว่างนั้นเราก็คุยเล่นกันไปก่อนนะ ถ้าเกิดเราเล่นทุกคนถ้าเกิดเราเล่นเกมนี้เราจะหลุดไหมอะ ถ้าเกิดหลุดทุกคนไม่ต้องออกจากไลฟ์นะ พอดีมันหลุด นิดหน่อย โอเค ใคร มันเป็น ทำไมฉันมันชอบมีคนส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส มาหลอกตลอดเดี๋ยวนี้ โอ้ยข้อความ เอส เอ็ม เอส อ๋อ ตอนนี้ใครดูไลฟ์เราอยู่เอ่ย รายงาน โอ้ โห ไลฟ์ทำไมอะ อืมไลฟ์ทำไมอะ ฉันไลฟ์ทำไมไลฟ์ไปก็ไม่มีคนดู ฉันไลฟ์ไปไหม อะไลฟ์ไปไหม ไลฟ์ไปก็ไม่มีคนดู อืมถ้าเกิดไม่มีคนดูหลักติดตามไปเลยดีไหม ฮะ หวังว่าคงไม่หลุดนะ อืม ทำอะไรก็ไม่ได้ น่าเบื่อ ไม่หลุด reset เกมใหม่ทุกรอบเลย โอ้ย น่อย โอเคหวังว่าคงจะไม่หลุดนะ คนดูพยายามพูดเอาไว้นะ ว่า ผมจะไม่หลุดแน่นอน ผมสัญญาว่าผมจะไม่หลุด มันแค่หมุน โอเค ผมสัญญาว่ามันจะไม่หลุด และมันก็จะไม่หมุน นะฮะ โอเค เข้าเกมได้แล้ว ทุกคนไม่ต้องถามตัวละครนะ มาแล้วนะฮะ คนดู โอ้โห ทำไมตอนเซาอันยอง ทำไมทุกคนถึงเข้ามากันเยอะอะ พอตอนผมไม่อัน พอตอนผมพูดอันยองจบ ทุกคนออกไลฟ์กันไปหมดเลยอะ แอะ นอน อ่า เพียงแต่ โอเคทุกคนขอ ขอปิดไลฟ์ชั่วคราวนะคะ ดูคนไม่มีคนดู โอ้น่าเบื่อว่ะไม่มีคนดูไลฟ์